สวัสดีค่ะปอปอกับเม้งแดง ชาแนลนะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้หนูแดงพาพี่พาน้องมาไต่เฮ็ดคือเก่าค่ะ ในช่วงประมาณตีสามกว่าๆเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เขาปลามาแล้วหนูแดงพอละค่ะมา นี่ค่ะเห็ดไข่ค่ะเห็ดไข่ขาวเนาะ นี่จ้ะ ดอกคนนี้แข็งแข็งแข็งเด้อจ้ะ นี่จ้า
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ หายที่เก้าครับมื้อนี้ ยามค่ำยามคืนครับผม ไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิหมานบ่ครับ ไปครับ
นี่จ้า จูมหนึ่งโอ้ยกำลังงามเลย จ้ะ ดอกนึง จุ่มออกไหมนะ ว้าพี่น้อง
กำลังกินครับ
งามเนาะ
ตัวนี้หลอด
ต่อสายหูสายตาเพิ่น สุดยอด นี่จ้ะ อืม
อืมครับ
นะคะเป็นผล มาหมุนที่ดินเนาะ มีสองอันเลยจ้ะ
หายไง
อืม มาลายเอาขึ้นก่อน ปึ๊บ เบิ่งนี่จูมเพิ่น โอ้โหขาเห็ด อือ มันจากขาเห็ดบ่
โอ้ยดอกจุ่ม
ลงมา
ป้าพี่น้อง
อยู่ในหูเนาะ
เต็มหลุมมันเอเล่ อยู่ในหลุม หลุมขุดไม่กินนุ่นเนาะ ออกได้บ่
เดี๋ยวหาทางก่อน
แตกบ่หักบ่
เดี๋ยว หาทางเอาออกกันด้วยจ้ะ ป้าพี่น้อง อืมมันอยู่ในหลุม
เบิ่งขายาวๆดอกง่ายๆครับ
อืม
เบิ่งพี่น้องครับ
นี่
ปนอิ่มเลยเด้อนี่รุ่นนี้
อยู่ในหูเฮ็ดหู
เมียนครับ มาพี่น้องครับ อีกหนึ่งจุ่ม
โอ้
งามๆครับ
จูบนะนี่ ป้าด
เสียงรถกำลังเริ่มมา
จูบ อือหือ อือหือมันขา
เปิดขาพี่น้องครับ บักไงเลย
นี่จ้ะ
งามครับ
อืม
เสียงรถก็เริ่ม เข้าป่าแล้วพี่น้อง เสียงของกะลั่นพระทำวัด นะครับ พอดีอยากได้กินอยู่ครับพี่น้องป้านี่
เอ้ย จ้า มาทางพี่อีกจ้ะ
อุ้ยดอกจู
จูม อุ้ย จูม จ้ะ
อืม
เคลียร์ถึงเนี่ย
แตกวะมันเป็นยังได้อยู่
เตะ เคลียร์ถึงไหม
พี่น้อง ตัวนี้โอ้ย
มันเหยียบ
ห้อยเหยียบ
จ้ะ
ฟ้าพี่น้องจุ่ม ขา งามครับผม
จ้ะ ข้างทาง
มาตักอีก เห็นบ่
ไอ้โอ้ อือหือ กำลัง ออก เราวนกลับไปกันมา นี่หลุดมา ไม่ค่อยเหยียบ
นะพี่น้อง มาเปิดเอามา
เฮ็ดยังเฮ็ด
เมียนบ่ล่ะ
ไข่ที่ว่ามัน
เฮ็ดไข่สิ
มันจะเฮ็ดปีก
โอ้ยแนมบ่เห็น
โอ้ยหักมันเลยจ้ะ ให้คนเหยียบ
อืม
ไม่ค่อยเหยียบ
พี่น้อง เอ้ยดอกนี่พี่น้อง ปาด
อืม
ดอกจัมโบ้เลย อืม เขียว
ช่วงโป่งจุ่มเนาะ
ทุกคน
อืม โอ้โห
ไป อืมเห็ดไข่ อืม
อืม เดี๋ยวจน
เนี่ยมันก็บ่เห็นแล้วครับมา
เก็บไปกัน
มาครับพี่น้องปาดพี่น้องเห็ดละโงกพี่น้อง
งูขาว
ละโงกขาวปาด
อืม
อืมพี่น้อง
อืม
ดอกง่ายเลยนี่นี่อันนึงครับ
อืม
เอาง่าย
อืม ปาด
ออกหน่อยเลย
อืม จ้ะ
ครับ งามๆครับ พี่น้อง ดอกตูมสวยๆ อืม
ขา
หายากครับโอ้ยแม่ง
อีอี แม่ รับงานเลยจ้ะ
อืมตัวนี้พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวไม่
เห็นไหม อืม
นะครับ
อืมตัดขาเลย
อืม ครับ
ดูงามงามจ้ะ
งามครับ หนูแดงพอแล้วครับ อืมคู่ ดอกคู่ดอกคู่งามๆพี่น้อง
ชมพู่ เห็ดไข่ขาว อืม ขางามแห่งเนาะ
อืม
นี่จ้ะ
เดี๋ยว
ดอกไหม อื้อพอขา ใส่เบื้องขาเดี๋ยว
มีลูกปล่อยมีลูกน้อยกวดรถมดจอย
ใส่ลูกหน่อยโอ้ หัวหัว ยาขาเห็นบ่จ้ะ
เห็นครับ
โอ้ย เนี่ย
ยังไงครับพี่น้อง
อืม จ้า
พี่น้องครับ อีกหนึ่งดอกเห็นบ่
บ้านนะ
มีบานเลย
แค่ละขา
เฮ้ยพี่น้องงามๆครับ มาพี่น้องครับ เบิ่งผลงานกันครับมื้อนี้
มันหมาน หมานอยู่จ้า
พอได้ครับมื้อนี้ งาม
มีแต่เฮ็ดไข่ขาวหลวนเลยเนาะ
ๆแม่น
นี่
ตีห้าแล้วพี่น้องลาพี่ลาน้องมื้อมาสั้นครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะไปรับชมคลิปหนูแดงกระบาวเหม่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจเขาไปรับชมคลิปให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ
จ้าผลงาน
เฮ็ดมื้อนี้งามๆครับ ไปพี่น้องครับกลับบ้านกันครับ